บรรยากาศ ยาม บ่ายๆเข้ามาที่ ต้นอชปาลนิโครธ
पूजा ना
ก็มี ขาย เทียน นี่ก็เป็นลาน ที่ให้มานั่ง ปฏิบัติสวดมนต์ ที่ต้นอชปาลนิโครธนะครับ ก็มีภาพ ปูนปั้น นางสุชาดา ถวายข้าวมธุปายาส แล้วก็มีคนใช้นะครับ คนที่มาดูสถานที่ และพระโพธิสัตว์ ที่สำคัญก็คือมี วัวแม่วัวที่ ใช้รีดนม ทำ ข้าวมธุปายาสนะครับ นี่เรามาชมกัน ก็ขออนุโมทนาบุญกับ ทุกท่านที่ได้ รับชมจากสื่อทางโซเชียลนะครับ